เมื่อพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้ธรรมและเสวยวิมุตติสุข ที่พุทธคยา สี่สิบเก้าวันแล้วท่านก็ จะ โปรดสัตว์ ท่านก็เช็คด้วยญาณ ท่านจะไปโปรด อาราลดาบสและอุทกดาบส แต่ทั้งสองท่านนั้น ได้ตายไปแล้ว เราไปเกิดอยู่ในชั้นพรหม เป็นอรูปพรหม ท่านก็เลย คิดถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านก็เลยเดินทางไปที่กรุงพาราณสี จาก เมืองคยาคยาศีสะไปที่พาราณสี ถ้านั่งรถไปมันกี่กิโล สองร้อยกว่ากิโลนี่มั้ง ขึ้นไปทางทิศเหนือ ท่านก็เดินทางไป พอไปถึงท่านก็ แสดงปฐม มเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทำ ทำกันแรกเนี่ยมันต้องสำคัญที่สุดใช่ไหม ถ้าเรารู้อะไรมาเนี่ย มันก็ต้อง สิ่งไหนที่เราจะพูดครั้งแรกเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ทำกันแรก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ท่านก็ พูด พูดถึงทางสุดโต่ง สองทาง ก็คือตึงกับหย่อน อันอันตึง อันตึงนี่ก็เป็น พวกทรมานกายท่านก็ทำมาหมดแล้วช่วงช่วงที่ท่าน แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ตอนท่านไปหาอาราธดาบสอัฏฐกดาบสเนี่ยท่านก็ไปติดในฌานในสมาธิ อันนี้ก็เป็นหย่อน ติดสุขติดสุข ติดสุขในฌานในสมาธิพอออกจากฌานมามันก็ทุกข์เหมือนเดิมเพราะว่ายังไม่เกิดปัญญามันแค่ไปอยู่ในความสงบไม่รับรู้รับทราบอะไร คือหลบหลีกหนีปัญหาไม่รับรู้ปัญหา พอออกมาในจิตสภาวะของคนปกติ มีสิ่งอะไรมากระทบก็ทุกข์เหมือนเดิม แต่พอไปอยู่ในฌานเนี่ยมันสุข บางคนก็ไปอย่าง บางคนได้ฌานได้สมาธิ ละเอียดเนี่ยก็ไปเห็น พวกกายทิพย์กายละเอียดเทวดานางฟ้าก็ไปติดติดอยู่ตรงนั้น แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองได้คุณธรรมขั้นสูงเป็นพระอริยะ อาจหาญในธรรม ไม่เกรงกลัวใครเทศนาว่าการเก่งอะไรเงี้ย เนี่ยจะไปติดตรงนั้นเยอะ นี่คือติดในสุขติดในฌานติดในสมาธิ ถ้าติดแบบชาวบ้านชาวบ้านเราก็คือ ขี้เกียจอะ <laughs> ขี้เกียจไม่ออกปฏิบัติธรรมไม่ไม่ศึกษาธรรม หลงโลกอยู่ยังหลงโลก ยังหลงโลกอยู่กับโลกก็หลงโลก พอไปปฏิบัติธรรมก็หลงธรรมเดินหลงทาง ก็ไปติดสุขในฌานในสมาธิแล้วเข้าใจว่าตัวเอง บรรลุธรรม อย่างรูปฌานอรูปฌานเนี่ย มันต้องปล่อยต้องละต้องวางหมดนะ มันเป็นสังโยชน์ ขั้นละเอียด เลยอนาคามีขึ้นไปเนี่ยก่อนจะบรรลุพระอรหันต์เนี่ย ต้องวางพวกนี้ด้วยความยึดมั่นถือมั่น ในรูปฌานในอรูปฌานเนี่ยในสุขในฌาน อะไรพวกนี้ต้องวางหมด ต้องวางออกก่อน มันถึงจะ ก้าวไปถึงขั้น หมดตัวตนเป็นพระอรหันต์ได้ เนี่ย อีกทางหนึ่งก็ ตึงเกินไปก็ทรมานกาย กายเป็นธรรมชาติที่มันไม่รู้อะไร แต่เราก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอีกแล้ว ก็ไปทรมานกายทำทุกอย่างทรมานกาย ลัทธิต่างๆในอินเดีย ทรมานกายเยอะมากพระพุทธเจ้า ก่อนที่ท่านจะรู้แจ้งเนี่ยท่านก็ไปทำมาหมดทรมานกาย อดอาหารเกือบตายเห็นไหม ก่อนจะมาตรัสรู้เนี่ยก็นางสุชาดาเอาอาหารให้กิน เอาอาหารให้ให้ฉัน พอปัญจวัคคีย์เห็นเห็นท่านกลับมาฉันอาหารเนี่ย ก็เลยไม่เชื่อมั่นละ อะไรวะอดอาหารแทบตายยังไม่บรรลุธรรมกลับมากินอาหาร แล้วมันจะได้อะไรก็เลยชวนกันหนีเลย ไปอยู่นี่ไงไปอยู่ป่าอิสิตนะ อิสิตนะมฤคทายวันเนี่ยป่า ป่าที่มีกวาง เยอะๆเนี่ยกรุงพาราณสีเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านตามไปเนี่ย ตามไปสอน เนี่ยท่านตอนแรกท่านก็เลยปรับ mindset ก่อนไง ปรับ mindset ให้คนมันกลับมาตั้งในทิศทางที่ถูกก่อน ตอนแรก ก็ สุดโต่งเกินไป ก็ทรมานกาย กายไม่รู้อะไรเอาไปทรมานมันให้มัน ทุกข์ให้มันเจ็บมันปวด มันเป็นเรื่องของใจมันไม่ใช่เรื่องของกาย ก็ไปหลงทรมานกายไปอดอาหารไป อะไรไปยืนบนตะปูเหยียบตะปูอะไรนี่ นุ่ง โอ้สารพัดรูปแบบในอินเดีย พระพุทธเจ้าท่านทำมาหมด อีกทางหนึ่งก็สุดโต่งไปติดสุขไป ติดสบาย คือมันเป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่รู้ ท่านพอท่าน ชี้แจง ให้รู้ว่า ไอ้ของคู่ไอ้เนี่ยตึงกับหย่อนตัวเนี้ย มันไม่ใช่หนทาง แล้วท่านก็แสดงว่าแล้วทางที่ถูกคืออะไร ท่านก็บอก ทางที่ถูกคือมรรค มีองค์แปดเนี่ย พวกสัมมาต่างๆความพอดีพองามเนี่ย พอดีพองาม หรือ จะว่าง่ายๆก็คือ ไม่เอาสุดโต่งสองทางอ่ะไม่เอา แค่เห็นมันไม่เอา คืออันแรกก็ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิก่อน ความเห็นต้องถูกต้องตรงก่อน ก็คือ ติดกระดุมเม็ดแรกนะต้องถูกก่อน ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดผิดหมดเลย อ่า เนี่ย เพราะนั้นมันต้องเข้าใจ แก่น หลักแนวทางในการปฏิบัติ เพราะนั้นคนที่จะ มา ชี้ให้เราหลุดพ้นตรงนี้ได้ ก็ต้องเข้าใจ ต้องเห็นแจ้งตรงนี้ ไม่งั้นมันก็พาเราไปสุดโต่งไปติดสุขติดสบายหรือทรมานกายหรือ อะไรเงี้ย ถ้าหลงทางแล้ว ถ้าได้ตั้ง ทิศการเดินทางผิดแล้ว มันก็ผิดไปตลอดนะ จนกว่าจะวกกลับมาในทางที่ถูกไม่รู้เมื่อไหร่ ไม่รู้จะรู้ตัวด้วยหรือเปล่า อย่างมรรคแปดเนี่ย ก็มี มี นักบวช คนสุดท้ายนะชื่ออะไรจำไม่ได้ที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานเนี่ย ที่จะมาขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นเป็นเป็นนักบวชนอกศาสนานะ แต่ศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธเจ้า เห็นว่าพระพุทธเจ้าใกล้จะปรินิพพานแล้วก็เลยจะขอเข้าเฝ้า พระอานนท์ก็ กีดกันนะ ไม่อยากให้รบกวนเพราะว่าท่านกำลังป่วยกำลัง จะดับขันธ์อยู่แล้ว ทางนั้นก็ขอเข้าเฝ้าทางนี้ก็ห้ามกันเสียงดังเอะอะ พระพุทธเจ้าได้ยินท่านก็ถาม ตะโกนถาม พอถามแล้วก็ท่านก็บอกให้อนุญาตให้เข้ามา เขาก็มาถามท่านว่าถามอะไร ถามคำถามที่มันลอยเท้าบนอากาศอะไรมันเป็นคำถามไร้สาระ ประมาณว่ากูจะตายอยู่แล้วมึงไปถามอะไรเรื่องไร้สาระไม่มีประโยชน์มึงรู้ไปแล้วมึงจะเอาไปทำอะไร อย่างเงี้ยไอ้พูดแบบภาษาบ้านๆภาษา ไอ้ ผมอะนะ ภาษาคนธรรมดาเนี่ย คือ คำถามที่มันไม่มีประโยชน์จะถามหาสวรรค์วิมานอะไรรู้ไปแล้วมันได้อะไร จะตายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าศาสนาถ้าลัทธิไหน ที่สอนมรรคมีองค์แปดเนี่ย ตัวนั้นมี ทางพ้นทุกข์แน่นอนเนี่ย แล้ว แนวทางของท่านน่ะมีสอนเรื่องมรรคมีองค์แปดเนี่ย ถ้าศาสนาอื่นไม่สอนเรื่องเนี้ย ไม่มีทางไม่มีวันออกจากทุกข์ได้ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ ท่านก็พูดอย่างเงี้ยนะตีเข้าประเด็นเลยไอ้นั่นออกถามนอกประเด็น ไม่ได้เรื่องได้ราว เนี่ย เนี่ยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิเป็นเป็นหัวเรือใหญ่ ต้องเห็นถูกก่อน เห็นถูก เห็นถูกเห็นอะไร เพื่อเห็นธรรมชาติของกายใจ เห็นธรรมชาติของกายใจ ที่เขาเป็นของเขาเองเขาทำงานของเขาเอง มาเห็นกายเห็นใจเห็นขันธ์ห้านี่แหละมาเห็นตรงนี้ เห็นจนมันมันลงใจอ่ะ มันลงใจมันเชื่อมั่นแล้วว่าเออมันเป็นธรรมชาติ มันมีธรรมชาติมีกายก็เป็นธรรมชาติที่มันไม่รู้อะไร มันมีแต่ธรรมชาติ ชีวิตมันก็เป็นแค่กระแสเกิดดับของธรรมชาติที่สืบเนื่องกันไป แค่นั้นเอง มันมีธรรมชาติที่มันไม่รู้อะไรก็คือร่างกายเนี่ย มันไม่รู้อะไรได้ยังไง ก็อย่างคนที่ตายเนี่ย ก็นอนเป็นขอนไม้อยู่ไม่รู้อะไรเอาเข็มไปทิ่มเอามีดไป ไปปาดไปแทงไปอะไรเนี่ยไม่รับรู้ไม่ไม่รู้เรื่องรู้หาหิวอะไร เนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่รู้อะไรเนี่ยกายเนี่ย อืมส่วนใจนามธรรมเนี่ย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นธรรมชาติที่รู้ อย่างวิญญาณเนี่ยเป็นธรรมชาติที่รู้ รู้เฉยๆรู้รู้รู้ที่ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีการให้ค่าให้ภาษาให้ความหมายใดๆเป็นการรับรู้เพียวๆนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้อย่างเงี้ยก็คือรับรู้เฉยๆนะ แล้วก็มีธรรมชาติที่มันปรุงแต่ง วิญญาณหรือจิตเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ ไม่ปรุงแต่งแต่ตัวที่มันมาปรุงแต่ง จิตเนี่ยมันมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเจตสิกก็คือเวทนาสัญญากับสังขารเนี่ยสามตัวเนี่ย สังขารเนี่ยมี มีมีแบ่งแยกย่อยออกไปอีก หลายตัวเยอะมาก สัญญานี้ก็เป็นตัวเก็บหน่วยความจำ ต่างๆที่ เราได้ ประสบพบมาเก็บมา เก็บเป็นข้อมูลเก็บเป็นอะไรอยู่ใน ในสต็อกใน memory ไว้ เพื่อจะเอามาใช้ในการปรุงแต่ง ของสังขาร ส่วนเวทนาก็ บอก ความรู้สึกต่างๆที่เรารู้สึก ว่าร้อนว่าเย็นอะไรเงี้ยนั่นแหละคือเวทนา เป็นความรู้สึก รู้สึกว่าทุกข์ เป็นสุขพอใจไม่พอใจเฉยๆอย่างเงี้ยนี่คือเวทนา สัญญานี่ก็ที่เราเห็น ให้ค่าให้ภาษาให้ความหมายว่าคนนั้นสวยคนนั้นดำคนนั้นต่ำคนนั้นสูง ทางนี้ตึงทางนี้หย่อนเนี่ย เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบให้ค่าให้ภาษาให้ความหมายตีความอะไรพวกเนี้ย เป็นเรื่องของสัญญา ต้องอาศัยสัญญา แล้วสังขารก็เอาข้อมูลจากสัญญาเนี่ย มาปรุงแต่งมามาคิดมาปรุง สังขารนี้เป็นเชฟใหญ่ อ่าเป็นเชฟใหญ่ถ้าเป็น เชฟกระทะเหล็กอ่า หรือเชฟกระทะห้างก็ว่าไป ตัวสังขารเนี่ย ที่เราบอกได้ว่าคนนั้นสวยคนนี้ขี้เหร่คนนั้นขาวคนนี้ดำอะไรเงี้ย หรือหยินหยาง เย็นร้อน อ่อนหรือแข็ง สูงต่ำดำขาว บุญอันนี้เป็นบุญอันนี้เป็นกุศลอันนี้เป็นบาป อันนี้เป็นอกุศลอะไรเงี้ย บุญคู่กับบาป กุศลคู่กับอกุศลอะไรเงี้ย เป็นการเปรียบเทียบ เนี่ย ตัวนี้คือธรรมชาติที่ ปรุงแต่งปรุงแต่งจิต ย้อมจิตย้อมจิตทำให้ ทำให้จิตมัน ขุ่นมัว ปรุงแต่งให้จิตดีก็ได้ให้จิต เศร้าหมองก็ได้ จิตมีราคะโทสะ ก็เพราะเรามีโมหะคือความ หลงหรือเป็นอวิชชาเนี่ยมันไม่รู้ในสัจจะความจริง ของธรรมชาติของชีวิตเนี่ยแหละ มันก็เลยหลงยึดมั่นถือมั่น อะไรก็เป็นเราหมด เนี่ยถ้าเรามารู้ตรงนี้แหละมันก็เป็น สมาธิฐิ สมาธิฐิแล้วมรรคที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวช่วยตัวสนับสนุน อืม ก็ทำมาหากิน เป็นปกติ ไม่เบียดเบียนกัน เนี่ย มรรคมีองค์แปด นี่คือเทศนากันแรกที่ท่าน ปรับ mindset ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก่อน ประมาณว่าเฮ้ยที่ที่กูทำมาตลอดเนี่ยมันผิดหมดเลยว่ะอะไรเงี้ย ทางที่ถูกตอนที่กูตรัสรู้เนี่ยคือมรรคแปดว่ะ อะไรเงี้ย ไอ้ที่ไปเข้าฌานเข้าสมาธิก็ เป็นทางที่มันสุดโต่งไปทางติดสุขติดสบาย พอหลังจากนั้นมาทรมานกายก็ สุดโต่งไปทาง ตึงเกินไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่ทางที่ที่ถูกมันต้องเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยท่านท่าน ปรับตรงนี้ก่อนปรับจูนตรงนี้ก่อน <laughs> อืม ต่อไปจะ พักแค่นี้ก่อนแล้วต่อไปจะพูดอีก เรื่อง อรัต อนัตตลักขณสูตร